เป็นเก้าผมคือจังอันนี้
คนโบราณบ่ค่ะ
ทม แมนทมลงปองพ้นใหญ่ๆดำๆ
นี่นั่งนี่
ทมลงปองเหรอ
ทำหุ่นซะกัน
ปากแดงจึงครึ่งฮะนี่
เอานางเอก
อ่า
เอาผู้เฒ่าจังไหนฮะเฒ่านึงน้อยๆขาวๆไปแก่เด้แต่ว่าบ่คือยาถั่วแต่ว่าหันคนน้อยๆคือกัน ผู้เฒ่านี่มันมาจังไหนจังสิมาทมน้ำหมากอยู่เฮียนเฮาว่าซั่น เฒ่านั่นเลยว่า ห้อยเขี้ยวใส่กระทมหันละล้าว่าซั่นเฒ่ามัดหัวจอกนะ ทมหมากแดงจึงคืงปากแดงอุ้ยเจ้าสมาเขี้ยวหมากแดงเสียเฒ่าแม่ว่าซั่น
อืม
เออเป็นนังซี่สุเทียนละว่าซั่น แต่ว่า ฝันบ่ฝันยาวเด้ฝันจ่อๆนึงเด้ บ้านนี้เฒ่าผู้ชายหนึ่งงอเงาะมาได้หันมีผู้ชายผู้หนึ่งได้สามคนในบ้านนี้ 93บ่วันนี้ล่ะ มันงอเงาะงอเงาะมา ยืนพ่อว่าอยู่ทั้งหน้า เฮ้ย พามาตัวทิพตัวแดนว่าสั่นพ่อใหญ่นั่นว่าโยมมาตัวทิพตัวแดนยังไงแตะเก่าก็เคยอยู่นี่ได้หรอว่าสั่นย้ายอัน
อืม
ดำๆสูงๆนั่นว่านะ คอยว่า
เพิ่นมาผู้ละเทียบ่ถึงผู้หญิงกับผู้ชาย
สองคนนั่นมาพร้อมกัน
ผู้หญิงสองคนมาพร้อมกัน
แต่ว่าเถ่าผู้ชายงอเงาะมาผู้เดียว
โอ้
มาเพิ่นมายืนพ่อว่าอยู่เฮ้ยมาตัวทิพตัวแดนพันสั่นเถ่าว่าเถ่าผู้ชายนั่น
อืม
เถ่าไม่ยิงอันมัดหัวจอกนั่นเลยว่า อย่าเว่าพนามาอยู่นี่ตะไดได้ล่ะว่าสั่นบ่ได้หนีจากนี่จากเทียว่าสั่นเถ่าสูงๆดำๆล่ะ
อืม อืม
ว่า
แสดงว่าเพิ่นภูมิอยู่นี่
นั่นมันเพิ่นอยู่นี่อยู่
ค่ะเพิ่นอยู่บ้านเฮานี่
ยายนั่น ต้องมีเด้
ค่ะ
สิมีครูผัวเมียอยู่ปู่กับยาอยู่นี่กันต่อ มีแท้ๆจังสิฝันจังสั่นลักษณะของฝัน ฝันนี่ถ้าฝันมาเป็นคู่นี่สิมีผัวเมียเลยเนาะ ต้องดูน้ำกัน เท่าสองเท่านี่ว่า มันเห็ดบ่ท่านถือบ่เอิ้นบ่ได้ก็คือเอิ้นหาแตะปูยาบ่เอิ้นหาแตะเกียบ่บ่ท่านในฝันนั่น
กันนั้น อืม
แม่นแล้วขณะอยู่นี่ตะเกาย้ายก็ได้ว่าท่านย้ายบ่ได้หนีจากนี่จากเทียว่าท่านเท่าสูงๆก็กุยนั่น เท่านึงนั่นบ่ปากดอกนั่งกองจ้องอยู่นั่งเฮียงกัน
อืม
เท่าไม่ยิงนั่นเท่าผู้ชายมายืนพ่อว่ออยู่ต่อหน้าฉันเด้
อืม อืม
เฮ้ยมองบ่เคยมาก็มาว่าท่านน้อยบ่เคยมาจังไหนอยู่นี่ตะเกาคนว่าแล้วว่าย้ายนั่น
อืม
คอยก็เลย โอ้ฝันจังสี่นี่เลขนี่มันมาผัวเมียบ่98บ่ว่าสั่นย้ายว่า
คือสิสูงคักแต่
ย้ายคิดว่า หึ
คือสูงคักแต่
ห่วยมันก็ออกไปได้ทุโตนะว่าพื้นเลขเนาะ
แม่นอยู่มันก็ไปได้หมดตัวแล้วแต่ว่าความฝันของเขาเนี่ย บางเทื่อมันก็ฝันมันก็เข้าเลยเด้
เจ้าสิไปตีว่าจังไหน ว่าพื้นย้ายนั่นมัก98คันซื้อเลขสามตัวย้ายก็สิซื้อ398จังสินะ
อืม
คันเสียวรักผู้เฒ่าใส่
ว่าผู้เฒ่ามาสามคนย่าได้ตี 398 อ๋อ
แม่น แม่น คันว่ารักผู้เฒ่านี่คันสิซื้อกันไว้ซื้อสองตัวก็ซื้อ99ไปจังสินะที่
จ้า
คือปลาเท่านี้ เลขนะเมื่อคืนนี่ก็ฝันดูฝันใหญ่สะสายฝันบ่มีสมาถอกมาทีฝันจือบ่ได้ตื่นขึ้นมานั่งงงอยู่นั่งคือจือว่าความฝันฝันว่าจังไดนะแต่ว่ายายก็คิดบ่ออกเท่าเดิม
อืม
มันก็สิได้บอกผู้ใดล่ะคันคิดบ่ออกสิไปแก้ว่าจังใด
ถ้าฝันจำบ่ได้มันก็บ่แม่นถ้าฝันอันใดจำได้
แต่ว่าอันฝันนี่ฝันว่าผู้เฒ่านี่จื้อได้ลักษณะนั่นจื้อได้วันเถาะ แต่ว่าคัน เมื่อคืนนี่ก็ถ่าอยู่ ว่าตู่มา
ค่ะมาแต่หมู่บ้านนี่
โปรโมเตอร์ก็บ่เห็นนนทยาก็บ่เห็นเอาบ่มาดอกตีร้านก็ว่ายายตึงพะนะเดี๋ยวฉันไปจื้อน้ำแดงให้ว่าซั่นก็ไปไหว้ปู่ของหวยน้ำปู่เนาะว่าซั่น บ่ไปจักเที่ยบักยองเหยาะนั่นบักกระเทยหน่อยนั่นบ่ไปจักเที่ยวไปมาเด้อเข้าเด้อเข้า
อืม ผู้ว่า ผู้ว่าบ่ไปติ
ก็เลย บ่เติงว่าซั่นยามใดสิไปเอาเพิ่นบ่นอนหรอบ่ว่าซั่นเดี๋ยวฉันไปให้บ่ไปจักเที่ยเอาไปมาบ่ได้ไปจ้อย เลยบ่ได้ฮอดอีหยังเมื่อคืนนี่
อืม
ก็ปู่เอ้ยว่าซั่นเว้าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดน้ำทำตามเด้อมื้อนี้ว่าซั่นว่า จักเป็นจังไดดอกว่าซั่น คันนั่นก็ไปเข้าฝันนี่เด้อว่าซั่นฝันหลุดใหญ่ไปเบิดหลุดจือก็บ่ได้โอ
อืม้
ยกันสิบอกอีหลีลูกหลานปึกหนาที่ได้บอกเป็นโตเด้อปู่ว่าซั่นอธิษฐานอยู่
อืม
แต่ว่าก็ฝันอยู่แต่ว่าหันจื้อบ่ได้ จื้อบ่ได้มันสิไปจับใจความเอาหม้องใดสิเอาหม้องใดเว้าสู่ฟัง
คัน จำบ่ได้แสดงว่าบ่แม่น
แม่น
อืม มันเฮาทบทวนปานใดก็ บ่มา
แต่ว่าเลขนี่มันต้องขึ้นสูงยายว่าเด้
แล้วเลขสูง
ก็แล้วแต่ผู้สิตีแต่ว่าฝันนั่นมีฝันเท่านี้
ฝัน ผู้เฒ่าผู้หญิง
แม่น
สองคน
สองคน
อืม
ผู้สามนั่นมาน้ำก้นผันมันผู้ชายงอเงาะเงาะมาหลังกองกอง
อืม อืม
มายืนเพ่แว่อยู่ต้นนางมองบ่เคยมากับมาว่าสั่นเถาว่าไม่บ่เคยมาจังไหนผันว่าอยู่นี่ตะเกาเด้ว่าสั่นยายอันสูงสูงหนุนว่า
อืม
บ่ได้หนีจากนี่จากเทียว่าสั่น หาเว้าเจ้ากระไรเพิ่นว่า
เพิ่นมาบ้านหลังนี้บ่คะ
อืม
มาเฮียนเฮานี่ละ ผู้เฒ่า
บ้านยายบ้านเลขที่หยัง
บ้านเลขที่5ตัวเดียว
เอา
บ่ได้มีอันอื่น
บ่หาเก้าบ่ลุงมีแต่ผู้เฒ่ามาแหม
จักแล้วล่ะ
ผู้เฒ่ามาบ้านหลังนี้มีแต่ผู้เฒ่าอ้อยต้อยก็สิบ่หาเก้าบ่แม่
แม่น สามคนผุนเด้ไม่ยิงสอง
ก็สิบ่ 359บ่แม่
จังหวานเนี่ยก็แล้วแต่สิตีเอา
359 395บ่
แล้วแต่สิตีว่าพื้นเบ้าพื้นย้ายนั่นฝันย้ายตีจังซี่น่ะนะ
ค่ะ
ก็ ลักษณะของคนบ่ตีบ่คือกันนะเนาะคนละคนก็ตีไปคนละแบบบางคนก็
อืม แต่เพียงแต่ละคนตีบ่คือกันเนาะอืม
ตีเขาถือบางคนก็ตีบ่ถือ
เพราะว่าเพิ่นมาบ้านแหม
แต่ว่าเลข17นี่เห็นแน่นอนนะ
อยู่ไส
คอยไปเบิ่งอยู่เด้อ
เห็นอยู่ไส
เจ้าตัวผิดสัญญาคอยจะฆ่าเจ้าทิ่มเลย
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่พ้นเฮาน่ะเนาะ
ไปเบิ่งมื้อใด
ไม่ก็ไปเบิ่งมือเจ้านัดข่อยน่ะเจ้าว่ามื้ออื่นเช้าข่อยต้องเข้ามา
อืม
เพราะไงนี่ว่าเข้ามาเด้อว่าซั่นคือกันล่ะกับใบที่ทิ้นเฮาม้วนมึงกึ่งเลขเกีย
อืม โอ้ที่พ่อใหญ่นั่นแล้วว่า17นั่นบ่
เฮ้ยเจ้าบ่มาเนาะ
เห็นตัวบ่ใหญ่
เป็นตาคาอยู่ได้นี่เวลาเฮาถานัดเฮาเดี๋ยวบ่มาได้นี่
ขาได้ติดคุกมันตัว ขาก็ติดคุกรถแล้ว
น้อยก็จังว่าย่านติดคุกแล้วจังว่าบ่ขาอยู่นี่
เออ นั่นแหละเสาขา
แม่เห็นเลข17ที่ไสก่อนค่ะ
พูน
อยู่โพ้นเห็นแต่เหิง
ตาไปเห็นตาไปเห็น
บอกค่ะ
ย้ำมือเศร้าตาไปโอ้เลข17ว่ามันเขียนไว้ตาว่า
บอกค่ะ
อืม
เพิ่นก็สอนสู้กับมอเตอร์ฟังอยู่เลยล่ะ
เพิ่นสอนสู่ฟังอยู่มื้อนั้น
เดี๋ยวมื้ออื่นเศร้า
อืม
สิแวะมาว่าซั่นเพิ่นว่ายายก็เลยบอกเพิ่นเนาะ ซื้อหมากสุ่มมานี่เด้อว่าซั่นบ่ซื้อไรก็ได้หรอกซื้อจักสี่หน่วยหาหน่วย
อืม อืม
มาไหว้เพิ่นย้ำมือเศร้ามาเบิ่งเนาะเฮาก็ขอนำเพิ่นพร้อม กรมมอเตอร์ก็รับปากคำเฮาเด้กรมมอเตอร์นี่มีการขี่ตั๋วเฮาอยู่เด้เฮาถ่าบ่มาแม่ก็สิว่าตั๋วแม่
อืม
อัน
จังค่อยคิดฮอดกัน <laughs> สิว่าดิ
งวดที่แล้วนี่แกล้งเก้าเนาะงวดที่แล้วนี่แม่เถิงบ่ถือแต่พ่อบ้านนั่นบ่ค่ะ
แม่น
แม่เถิงนั่นให้เลข421เนาะถ้าลูกจำบ่ผิดFC
แม่น
เพิ่นทักมาว่าแม่เถิงบ่ถือก็ว่าถือบ่ได้ความหมายบ่แม่นแม่เถิงถือเด้อค่ะเด้อความหมายนนทิยาเว้าปกคลิปหมายถึงว่าพ่อบ้านแม่เถิงถือ
ตาเป็นผู้ถือ
งวด
ถืออยู่
คุณตาเป็นผู้ถือแต่ว่าแม่เถิงนั่นให้421คือบ่ถือนะคะเว้าถึงความเป็นมานะคะ
แม่น บ่ตีบ่ถือกงวดบางหันแต่ว่าตาถือกอยู่
พ่อบ้านเพิ่นถือแทบทุกงวดแต่ว่าแม่เถิงบ่ได้ถือแม่เถิงเพิ่นบ่ซื้อเลขดอกค่ะเพิ่นเว้าความฝันให้ฟัง
เพิ่นถือกอยู่
เพิ่นบ่ซื้อบัดจังนึงเพิ่นก็โดนๆหยอดเทื่อนึง
ซื่อๆ พ่อบ้านถือแต่ว่างวดนี้พ่อบ้านแม่เถิงเห็น
1
7117เนี่ยบ่ค่ะ17หาง
17
เพิ่นเห็น 17
เดียวบ่ค่ะ
เพิ่นเห็น 17
เพิ่นเห็นเลขตัวเดียว
ถามแม่แม่ทุกเที่ยพ่อเพิ่นถือเพิ่นเห็นแบบนี้บ่
เว้าพื้นเพิ่
เพิ่นเอาเลขมาตาใส่
นเห็นเพิ่นฝันเด้
บ่ค่ะ
งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปเห็นค่ะค่อยไปเขาก็ยังเห็นไหม
อืม
เลข 17แม่เจ้าเห็นบ่ว่าซั่นเราสิบ่อยู่อัน
อืม
สื่อลงมาเลยเด้ เราสิอยู่เฉียงเฉียงไปพุ่นเราปีนหัวไปทางตะเวนตกพุ่นเด้เราปีน
อืม อืม
ขามาทางตะเวนออก
อืม
17น่ะ
ค่ะ
เห็นคักบาดนี้ ตื่นเช้ารุ่นอีกย้ายไปเบิง หายไป
เพิ่นให้เห็นแล้วเพิ่นลบออก
เมื่อเช้านี่ไปบ่มีเลย บ่มี พิษอย่างเดียวแต่กูมอเตอร์บ่มาเมื่อคืนถ่ายจนว่าเลย
บ่มาเมื่อคืนนี่บ่ว่าง
ยายก็ได้ยินว่าตู่มายายก็ถ่ายอยู่
หนูว่าหมู่บ้านก็ไปพุ่นเลยไปบ้านล้าง
ก็ที่ถ่ากะอันนี้ก็เป็นเรื่องความฝันเนาะเรื่องเฮาเสียงโชคลาภเนาะ
อืม อืม
บางเที่ยก็เข้าบางเที่ยก็บ่เข้า
ค่ะ
บางเทื่อก็คนละโคก
แต่ที่จริง เพิ่นก็ให้เฮาทุเทียอยู่แต่ว่าเป็นบางๆบางๆนะ
บางเทื่อก็มา
ถ้าเพิ่นบ่ให้
อืม
อีหลีเด้
แกล้ง
ดวงเขาท่านได้มา
เพิ่นให้บ่แกล้ง
ให้บ่
อืม
เว้ายังง่ายๆรถมีแค่เดียวล่ะกลุ่มมอเตอร์
แกล้ง
อืม
สีได้หลายบาทน่ะ
คือว่าพ่อ
อืม
เห็นคักอันนั้น
บ้าน แม่เถิงงวดนี้เพิ่นเห็น1771 มันบ่ค่ะ
แม่น เพิ่นเห็น71 17
เพราะว่าต้องถามเพิ่นนำเพราะเพิ่นถือแทบทุกงวด
1771
เพิ่นก็
เพิ่นก็ได้บางครั้งก็บ่ได้ฝันแมันบ่ค่ะ
ว่าเพิ่นได้คักอยู่เด้ แม่น
งวดนี้ให้หางเดียวคือ17เด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่เถิงผู้เฒ่ามาบ้านเพิ่นบ้านเลขที่5ผู้เฒ่ากับ9ก็เลยตี59นะคะ ในคลิปนี้มี59กับ17นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อาจมันจะเป็นไปได้นะมันก็ออกได้ซื้อตูนะว่าพื้นหวยเนาะ
แม่นค่ะ
กันหูจักคักโอ้ยมันบ่ได้หาโดนปานนี้แล้ว มันก็สีรวยอยู่แล้ว
นะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด
พ่อใหญ่หงวนน่ะสีรวย้ก็มู
อ
กลุ่มมอเตอร์นี่เพิ่นมือใหญ่เพิ่นวางยาว คันมันน่ะเพิ่นได้หลาย
คันบ่หมานเพิ่นก็เสียหลายเนาะ
คันบ่มันก็เสียหลายขนปิวแวงคือกันนะวะ
<laughs>
คันย้ำเพิ่นมันเพิ่นก็
เออ
ฟ้อนมาจะพูดแล้วพุ่นล่าย่าล่าย่าพุ่นแล้ว
ไผอยู่ไสวะไผอยู่ไสวะติ
โอ้ย ไปเนี่ยคันเลขสิออกปุ๊บนี่เลขออกปุ๊บนี่ข่อยสิถามรถเด้มานบ่วะ
อืม
รถเด้ข่อยสิถามเอาอ่อน
อืม
เพราะยังหวนบ่ทันหูจักข่าวเด้ป้า แต่ว่าข่อยก็ถืออยู่ของบ่หลายก็ว่าเด้เมีย
อืม
พี่นางถือบ่เกิน50ดอกพี่นางเราบ่ซื้อหลาย
เพิ่น เอามีหญิงมันก็ใจบ่มีปั๊มเนาะมันบ่คือผู้ชาย
นี่นะครับเด้อกันตัวเลขนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะบ้านของคุณยายเถิงนี่เพิ่นฝันไม่ได้ฝันนะครับเพิ่นไปเห็นตัวเลขอยู่โพนปูนะครับ17นะครับแล้วก็มีความฝันเพิ่นพร้อมนะครับ
เพิ่นย้านมันบ่
เพราะแม่นว่าบ่ฝันเพิ่นก็ฝันเกี่ยวอยู่นะครับเลข17แต่ว่าความฝันของคุณยายเถิงนี่นะครับ เพิ่นฝันว่าเห็นผู้เฒ่า3คน นะครับบ้านนี้บ้านเลขที่5นนทิยาเพิ่นก็เลยตีให้59นะครับ พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออาจจะเป็นโชคลาภของเฮานะครับ
มันก็เป็นไปได้เบิดทุกอันน่ะเลขเว้าขึ้นเลขมันออกได้เบิดสูงบ่ต่ำก็บ่ได้
ครับ